สาธุธรรมาชโลกาทิปติสหัมบติกัดอัญชลีอธิวลังอายาจาทาสันติทัสตปรชคชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สังฆัมพันเตปวาเรมิ ทิเถนะวาสุเตนะวา ปริสังกายวาวะทันตุมัง อายสมันโตอนุกัมปังอุปาทายะ ปัสสันโตปฏิกริสา มีติอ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 ิ วันนี้อาตมาภาพก็ได้แสดง พระสัทธรรมเทศนาซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็น วันสำคัญ ถือว่าเป็นวันเดียว ทั้งปีที่มีความสำคัญมาก ให้แก่สาธุชนทั้งหลายที่เข้ามาร่วม ฟัง ธรรมในวันนี้และรวมกันทำบุญในวันนี้ พอสมควรแก่เวลาสืบไป ก็ที่กล่าวไว้แล้วว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สำคัญมากสำหรับพระสงฆ์ วันนี้ ทางพระพุทธศาสนาเขาเรียกว่าวัน วัน มหาปวารณา นะไม่ใช่วันออกพรรษา คือวันออกพรรษามันเป็นวันที่ญาติโยมเขาเรียกว่าอ๋อพระออกพรรษาวันนี้ก็เรียกวันออกพรรษากัน มาทำบุญวันออกพรรษาแต่ในทางพุทธศาสนา วันนี้ถือว่าเป็นไม่ใช่แค่วันปวารณาเฉยๆแต่บางคนอาจจะไม่เข้าใจวันออกพรรษาเนี่ยบางคนก็บอกไปจำผิด กับวันอธิษฐานเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาก็เรียกอธิษฐานแต่ออกพรรษาก็เรียกปวารณา ปวารณาเนี่ย ถือว่าทำไมเขาเรียกว่าวันมหาปวารณา เพราะวันนี้เป็นวันที่เรื่องสำคัญมากๆเราจะเห็นว่าพระคุณเจ้า ช่วงก่อนเข้าพรรษา อย่างที่นี่ก็มีอาตมาอยู่รูปนึง <laughs> คือสองรูป วัดทั่วไปส่วนใหญ่จะมีอย่างนั้น แต่พอเข้าพรรษา ก็จะมีพระคุณเจ้าที่ท่านจาริก ไปสอนธรรมแก่ญาติโยมตลอด ทั้งแปดเดือน ท่านก็หยุดพักต้องหาที่เข้าจำพรรษาตามพระวินัยถูกกำหนด ถ้าพระไม่อยู่จำพรรษาร่อนเร่ไปทั่วไปเรื่อยเปื่อยนั้น นอกจากผิดอาบัติแล้วนะก็อาจจะมีญาติโยม พาตำรวจมาจับ เพราะว่าถึงเวลาเข้าพรรษาไม่ยอมอยู่จำพรรษา ฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญมาก <coughs> สำคัญยังไงโยม คำว่าปวารณา ให้โยมได้เข้าใจคำว่าปรณาปวารณาความหมายถ้า ถ้าแบบโยมทั่วไปเขาเรียกว่า เออขอขอให้ขอปวารณากับพระคุณเจ้า เข้าพรรษานี้หรืออยู่จำพรรษาที่นี่ถ้าเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยโยมขอปวารณา นะให้เรียกรถนะเรียกหมอหรือหาหมอมาเนี่ยโยมปวารณาคือเปิดโอกาสขอ ให้สามารถขอได้ นะให้พระนี่ขอใช่ไหม หลายคนในที่นี่ก็บอกอ้าว อยู่แถวนี้ขาดเหลืออะไรก็ขอได้นะมหานะ แต่ต้องพอสมควรนะ จะไปขอรถเก๋งสักคันก็ไม่ได้ญาติโยมก็พอสมควรตามเขาเรียกตาม สมณรูปที่มีความจำเป็น ที่อาตมาบอกว่าวันนี้ที่ขึ้นคาถามาเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะการอยู่รวมกันมันต้องมีปัญหากันแน่นอนคนอยู่ในหมู่ วันนี้วันสำคัญโยมวันนี้ถือว่าพระสงฆ์ที่อยู่ร่วมกันนะวันนี้เปิดโอกาสก่อนจะแยกย้ายกัน ที่อาตมาบอกคำว่าปวารณาคืออะไร มันมีศัพท์อยู่สองประเด็นคำว่าปวารณาปวารณะ มันมีปะบทหน้าบทก็ แปลว่าทั่ว ยิ่งกลับความหรือว่าแปลว่าออกก็ได้ นะไอ้ตัววระวระข้างหลังเนี่ยมันแปลมาจากคำว่าประเสริฐ แปลโดยรวมหมายความว่าขอให้เราจากกันด้วยความ สงบด้วยความยินดี อยู่ด้วยกันตลอดมาตลอดพรรษาวันนี้วันสุดท้ายจากกันไปก็อย่ามีเครื่อง ติดข้องหมองใจกัน แปลตามภาษาบาลีแปลว่าอย่างนี้โยม สังฆัมบันเตปวาเรมิ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ กระผมขอปวารณา ต่อสงฆ์นี่หมายความเย็นเนี่ยพระต้องต้องเข้าประชุมสงฆ์แล้วก็ปวารณาต่อกัน เปิดโอกาสเรียกว่าเปิดโอกาสให้ตักเตือนยินยอมให้ตักเตือนโดยที่ไม่โกรธ นะ ทิเถนวาสุตเตนวาด้วยการเห็น ก็ดี ด้วยการฟังก็ดี ปริสังกายวา ด้วยความสงสัยก็ดีนะเขาบอก ขอท่านทั้งหลาย โปรด อนุเคราะห์ว่ากล่าวตักเตือน กระผม อนุเคราะห์อนุกัมปัง ถ้าท่านเห็นอนุเคราะห์โปรดอนุเคราะห์ เรียกง่ายๆว่ากล่าวตักเตือนโดยที่ไม่มีอคติ เดี๋ยวท่านเอ้ยตอนพรรษาผมเห็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ดีนะเผื่อท่านจะไปเจอคนอื่นไปอยู่วัดอื่น แล้วเดี๋ยวจะเดือดร้อนมีปัญหาตักเตือนด้วยความยินดีไม่ใช่ตักเตือนด้วยความโกรธ ก็เรียกว่า อัญญมัญญังก็คือยังกันและกันในหมู่สงฆ์ ตักเตือนกันเอาเป็นยังไงพระอาจารย์เป็นไงอยู่มีปัญหาอะไรบอกกันมานะเพราะบางคนก็ไม่สามารถเห็นในความผิดของตัวเองนะ ตักเตือนกับผมด้วยบอกความแปลก็คือข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญกระผมขอภาวนาต่อสงฆ์ด้วยการเห็นก็ดีด้วยการฟังก็ดี ด้วยการสงสัยก็ดี ขอท่านโปรดอนุเคราะห์ว่ากล่าวตักเตือนกระผมด้วยเมื่อกระผมเห็นแล้วกระผมจักประพฤติตัวเสียใหม่ ให้ดี ขึ้น นี่เป็นเรื่องใหญ่ เพราะพระสงฆ์จะตักเตือนกันเนี่ย มันมีวันสำคัญคือหนึ่งปีปีละครั้ง วันนี้วันปวารณา ตัวอาตมาเองในที่ประชุมสงฆ์ประชุมสงฆ์โดยในฐานะที่เป็นประธาน บางทีเรานึกอยู่เอ๊ะเราจะตักเตือนยังไงน่าคิดนะ มันมีท่านพุทธทาสท่านตรัสไว้ท่านพูดไว้เรื่อยๆนะ บางทีตักเตือนสงฆ์ด้วยการตักเตือนด้วยกันก็จริง แต่พอตักเตือนขณะที่ตักเตือนก็ บางครั้งก็ ท่านตรัสว่า ยกหูชูหาง ไม่ยอมรับคำตักเตือน นี่ลำบากนะ ถ้ามีการตักเตือนแล้วไม่ฟังไม่พอว่ายังเขาเรียกยกหูชูหาง ว่าฉันแน่ฉันเก่ง เรื่องอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านก็มีเรื่องเล่าเหมือนกันถ้า ครูบาอาจารย์เดี๋ยวจะเล่านิทานให้ฟังสองเรื่องวันนี้เล็กน้อย <coughs> คือตัวพระพุทธเจ้าท่านท่านเล่าเรื่องอยู่เรื่องว่าการตักเตือนนั้น นั้นมีเรื่องของ ลูกของเศรษฐีคนหนึ่งนะพ่อแม่ตายไปแล้วก็ คือขายไร่ขายนาขายทรัพย์ต่างๆก็หนีไปเป็น บวชเป็นฤาษีเป็นดาบสอยู่ในป่า แล้วก็มีอภิญญาเก่งมากฤาษีคนนี้ แล้วก็มีบริวาร มีบริวารถึงห้าร้อย ในบริวารห้าร้อยก็มีบริวารคนหนึ่งไปเห็นลูกงูงูงูพิษอ่ะ ลูกงูมันเลื้อยเลื้อยอยู่เห็นชอบใจ เอามาเลี้ยงเออไอ้หนูเอ้ยมามาอยู่กับ มาอยู่กับพ่อเอ้ยพ่อจะเลี้ยงดูเอง พระหรือว่าลูกศิษย์ทั้งหมดเห็นก็ไปบอกเขาไม่เชื่อไม่ฟังฉันจะเลี้ยงของฉันนะเพราะฉันชอบ ระวังมันจะกัดเออฉันสอนมันได้ ได้ยินถึง เขาเรียกเจ้าสำนัก ที่มีฌานเจ้าสำนักลงมาเตือนเอง บอกท่าน อย่าเลี้ยงมันเลย อย่าเลี้ยงมันเลยเพราะมันคืองูพิษ วันหนึ่งเดี๋ยวมันจะแว้งกัดท่านนะ โอ้ท่านไม่กลัวบอกเจ้าสำนักนะ ผมไม่กลัวหรอก นะช่างมันแต่ผมรักของมันผมสอนมันได้ ท่านก็ไม่รู้พูดยังไงสุดวิสัยที่จะเตือนที่จะบอก ก็พากันวันนั้นมีการนิมนต์ออกไปข้างนอก ไปงานข้างนอก ไปถึงห้าวัน พอไปห้าวันก็ไม่รู้จะเอาลูกงูไปไว้ไหนก็ใส่ ในกระบอกไม้ไผ่ นี่เรื่องนี้เขาเรียกว่า เวลุกะ ชาดก เกี่ยวกับกระบอกไม้ไผ่ ผ่านไปเจ็ดวันพอกลับมานึกถึงลูก พอมาถึงไอ้เจ้าศิษย์คนนี้ก็นึกถึงลูกโอ้มันอยู่ยังไงเนาะมันหิวคงจะหิวแย่ ก็เอามือไอ้งูมันก็มาตอนแรกก็อยู่ในกระบอกไม้ไผ่มันก็ไม่มีแรง ก็เอามือล้วงขึ้นมาแค่นั้นเองมันก็ฉก กัด ตายทันที ดูสิ บางคนเขาเตือนนะเตือนด้วยความหวังดี แต่คนไม่รับฟัง พระคุณเจ้าด้วยกันเนี่ยเตือนกันบางทีก็เตือนด้วยหวังว่าเป็นนำทางที่ดี แต่วันนี้ในฐานะของอาตมาอาตมานี่ เขาบอกว่าคนที่เป็นหัวหน้าประธานสงฆ์เวลามีโอกาสช่วยเตือน เตือนใครเตือน อันเตวาสิกที่ปกครองด้วยกัน อาตมาก็คิดยังไงเนาะจะเตือนยังไง คิดถึงโยม เอ๊ะเขาก็บอกเวลาเทศวันออกพรรษาก็เตือนญาติโยม หรือให้ญาติโยมปวารณาให้ญาติโยมเตือนอาตมาได้ ในตอนนี้ก็อาตมาก็เปิดโอกาสในฐานะประธานสงฆ์ก็ให้ญาติโยมได้เตือนได้นะ ตลอดพรรษามา แต่ว่าถามว่า ตัวอาตมาจะเตือนพระคุณเจ้าหรือเตือนญาติโยมยังไง เราบางทีเราก็ ไม่รู้จะเริ่มต้นเตือนยังไง วันนี้เลยเอานิทานเรื่องที่สองมาเล่าให้ฟัง นะเป็นเรื่องของ คนสามคน โยมตั้งใจฟังนะ <coughs> เรื่องของคนสามคน นิทานเรื่องนี้เป็นนิทานเขาเรียกนิทานอีสป <coughs> วันหนึ่ง มีหลวงตา คนหนึ่งอายุรุ่นราวคราวเดียวกับอาตมาเนี่ยกลับจากบิณฑบาต แล้วก็เจอเด็กวัด นั่งร้องห่มร้องไห้ หลวงตาก็เห็นก็เข้าไป ก็ก็ถามอ่ะ นี่ ไอ้หนูเอ็งเป็นอะไรนั่งร้องห่มร้องไห้ ไอ้เจ้าเด็กคนนี้เด็กวัดก็เป็นเด็กน้อยอยู่ก็บอกว่า เขาใส่ร้ายว่าผมเป็น ขโมย เขาใส่ร้ายว่าผมเป็นขโมย ทั้งที่ตัวพวกเขาเองก็เข้าไปปัดกวาดเช็ดถู ในหอพระบ่อยๆพอเงินหายไปก็โทษผมว่าผมเป็นคนขโมย เด็กร้อง ให้น้ำตาซึม แล้วก็ทั้งที่ผมสะอึกสะอื้นทั้งที่ผมนี่ไม่ได้ทำ แต่ก็ไม่มีใครเชื่อผมเลย เด็กน้อยก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่อย่างนี้ หลวงตานั่งปลอบ เด็กวัดด้วย คำที่เป็นปริศนาว่า เจ้ารู้ไหม ว่าในตัวคนเรา มันมีคนอยู่สามคน เด็กวัดก็ตาลุกโพลงง ว่ามันคืออะไร หลวงตาก็ พูดไปว่าคนแรกคือคนที่เรา อยากเป็น คนคือคนที่เราอยากเป็น เด็กก็งงๆอยู่ คนที่สอง คือคน ที่คนอื่นคิดว่าเราเป็น ส่วนคนที่สาม คือตัวเราที่เป็นตัวของเราเองจริงๆ เด็กงงเลย นั่งนิ่ง หลวงตาก็บอกว่า เราทุกคนล้วน มีความฝัน และความฝันเป็นสิ่งที่สวยงาม รวมทั้งเป็นพลังให้แก่ตัวเราด้วยให้ได้ก้าวเดิน บางคนอยากเป็นนักร้องบางคนอยากเป็นดารา บางคนอยากเป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวย นั่นคือคนแรกที่เราอยากเป็น ส่วนคนที่สอง นั้น เราไม่ได้คิด ไม่ได้ฝัน แต่เป็นคนอื่นกำหนด เขามองว่าเราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้ บางคน ก็บอกว่าดีเลิศ บางครั้งตัวเราเองก็อาย เพราะจิตสำนึกเราจริงๆมันไม่ได้ดีเลิศขนาดนั้นมันไม่ใช่เรื่องจริง บางครั้งก็มองเห็นว่า เรื่องความเลวร้าย ตำหนิเราเลวร้ายจนเราแทบจะรับไม่ได้ เพราะเรารู้ว่าเราก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้น เด็กน้อยนั่งฟังอย่างตั้งใจ หลวงตาก็สอนต่อว่า คนที่สองในในตัวเรา เรากำหนดไม่ได้ เพราะเป็นโลกของคนอื่น เป็นโลกที่อยู่ในมือของคนอื่น บางคนก็มองเราดี บางคนก็มองเราในแง่ร้าย มองผ่านกระจกสีดำในใจตัวเอง เจ้าจำไว้นะ ทุกครั้งที่เราว่าคนอื่นเลว คนอื่นไม่ดี ก็เท่ากับเราประจานความมืดดำในใจของเราออกมา หลวงตาสอน ดังนั้น ถ้าเราเห็นใครทำไม่ดี จงเตือนตนเองเสมอว่า อย่าทำ อย่าเลียนแบบ เด็กถามต่อ แล้วเราจะต้องทำอย่างไรครับหลวงตา ถ้าเมื่อเราเจอคนแบบนี้ไปเรื่อยๆลูกศิษย์ถาม หลวงตานั้นยิ้ม ให้เรานึกถึงคนที่สาม ที่อยู่ในตัวเรา นั่นคือตัวเราที่เป็นตัวเราจริงๆ หลวงตาก็สอนต่อว่า ต้องพยายามเข้าใจจิตใจในความเป็นมนุษย์ เรียนรู้ว่าความเข้าใจผิดนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นเสมอ เราห้ามใจใครไม่ได้ แต่ให้คิดเสมอว่า สิ่งใดที่เราไม่ได้ทำไม่ได้คิด ไม่ได้เป็น เราก็ไม่ควร ให้ความสำคัญ กับสิ่งที่คนอื่นยัดเยียดให้เรา และเขาเหล่านั้นเป็นคนที่น่าสงสาร มีเวลามากในการมองแต่คนอื่น แต่ไม่มีเวลามองตัวเอง หลวงตาลูบหัวติดเบาๆ เธอจงแผ่เมตตา ให้เขาไป ฉะนั้นวันนี้ คงจะไม่มีอะไรพิเศษ นอกจาก ในท้ายที่สุด ขอบุญกุศลที่โยมได้บำเพ็ญมา รวมทั้งพระคุณเจ้าและอาตมาภาพบำเพ็ญมาตลอดพรรษา ก็ถือโอกาสตรงนี้ เขาเรียกเตือนผ่าน นิทาน สองเรื่อง ให้เราได้ตั้งสติตรึกตรอง ว่าให้คนอื่นเตือนเราหรือเราจะเตือนตัวเอง แต่ถ้าในฐานะที่เป็นพระสงฆ์ในทางพุทธศาสนา นั่นท่านยังกันให้กันตักเตือนสิ่งที่ตนมองไม่เห็น ดังที่พระคาถาที่ยกมาเบื้องต้น ว่า สังฆัมปันเตปวาเรมิ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญกระผมขอปวารณาต่อสงฆ์ ด้วยได้เห็นหรือได้ฟังก็ตามหรือด้วยความสงสัยก็ดีขอให้ท่าน โปรดอนุเคราะห์ว่ากล่าวตักเตือนกระผม ด้วยความอนุเคราะห์ ด้วยความเอ็นดู เมื่อกระผมมองเห็นแล้วกระผมก็จะปฏิบัติประพฤติในสู่ความดีงามตลอดไป ในท้ายที่สุดขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลที่โยมบำเพ็ญมาตลอดภพตลอดชาติตลอดพรรษารวมทั้งพระคุณเจ้าหรือตัวอาตมาบำเพ็ญมาตลอดไตรมาสจงมาเป็นตบะเตชะคารวะปัจจัยให้สาธุชนทั้งหลาย มีแต่ความสุขความเจริญในร่มเงาพระพุทธศาสนา มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน แล้วได้เตือนสติ เตือนตัวเองบ่อยๆแล้วก็มีการแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์แล้วให้ศัตรู ตลอดไป ด้วย เทอญการแสดงพระธรรมเทศนาก็สมควรแก่เวลาขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ขอความสุขความเจริญในธรรมแก่ผู้ติดตามทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ